กำลังสิเมื่อทรงพ่อเฒ่าไปเฒ่านะครับ มาหาหมอมาเยี่ยมมายาม หลานนอนน้ำบกี่ขึ้นกลับครับขึ้นหอดหน้ามาท่าน สบายดี สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ <laughs> กำลังสิเมื่อทรงผู้เฒ่าครับ น้องปิน
สวัสดี
แล้วแม่เศร้าหรอวะ ดีแล้ววะ
เศร้าตั้งแต่ฉีดยาแล้ว
เศร้าแต่สีดยายังไม่แห้ง
ยังบ่ได้เหล่า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กำลังสิไปส่งผู้เฒ่า มาหาหมอฉีดยาแล้วอยากเมื่อบ้านละ เอามาอยู่ซื้ออยู่ได้ครับ <laughs> กินมานอนมานั่งกินแล้วก็นอน บ่จักความอยู่ สิเมื่อแล้วว่าสันอยากเมื่อละเมื่อแห้งละคือทอนหน้าครับเพราะว่าฝนมันตกทีนะครับช่วงนี้ พ่อเฒ่าต้องฝ่าเมื่อเบื้องหน้าครับเพราะยานน้ำมันท่วมเขา ไปไปง่ายมากง่ายอยู่แล้วครับใกล้ๆคนละฝากน้ำมาเลย ขามไปขามมากอะ
เอ้า
เอ๊ะไม่อุ้ย
แตกรถพอนี่
ก็เดี๋ยวเขาเขียวครับทั้งที่พาพี่น้องไป ชมบรรยากาศ
จะกัดไหมจะกัดไหม
ไปนอนหน้ากัน
จักแม่นเลยครับได้มาปล่อยปูตะละบัดได้องค์เนี่ย
ไอ้ว่าไปอยู่ผู้ตลบัดวะ อีเด้อเนี่ย
ปล่อยอยู่ทงนามึง
ไป
ไอ้เฝ้าเที่ยงไอ้พ่อเฒ่าเด้อ
เดินทางครับ
เด้อ เฝ้าเที่ยงไอ้พ่อเฒ่าเด้อ
ไปบ่อยอะพี่ นอนนา
บางที่เอาไปโรงเรียนนะครับ ไปส่งผู้เฒ่ากัน บรรยากาศบึงกาฬนะครับฝนตก เมื่อนี้ฝนตกมืดมือเลยตั้งแต่ออกจากบ้านนะครับ วันนี้เรากำลังจะหอดด่าน พรมแดนจังหวัดบึงกาฬ ครับ ท้ายที่แน่บ่
เอลินน่ะมัน
มาเฮ็ดมาเฮ็ด
นี่นี่แน่นี่เพื่อนแล้วเด้อนี่
ทำความเคารพกัน ท้ายแล้วทำความเคารพ
เพื่อนแล้วเด้อนี่
เฮ็ดทรงผมรอๆหน่อยแม่ โอ้โหเอาเฮ็ดไหมเฮ็ดไหมทำความเคารพไหม ทำความเคารพ
ตั้ง
ทำความเคารพนะโคไหม
ทำความเคารพแม่น้ำโขง เอา ลูกปืนมดบ่ ยิงได้เท่าเดียวหันลูกปืนน่ะ
ยิงดูยิงเข้าเบิ่งดู
ทำความเคารพแม่ใส่ลูกปืนแม่
ใส่ลายๆเลย
เอาไอ้พูดตัวแม่หัวนี่
ก็ได้ใส่ลูกปืน โอ้โห ผมมาหอนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปส่ง พอเฒ่าไปเฒ่าขึ้นเรือครับลงเรือป่ะเนี่ย ฝนดีนะครับจังหวัดบึงกาฬ น่าจะ มรสุมพายุนะครับช่วงนี้เป็นช่วงย่ำฝน เราต้องไปเบื้องหน้ายันน้ำท่วม ด่านศุลกากรจังหวัดบึงกาฬครับ ครับ ลูกท่องมาถาครับนะครับอยู่ฟังผักสั้น อยู่ฟังคนลูกท่องมาครับ
แต่ปืนหมาอยู่ในท้องเจ้าเลยครับ
พาสปอร์ตบอกว่า บางลาไม่ได้ไปบางลาสิไปบ่
งานเข้ามาแล้วไปจ้ำเนาะจังหวะ
ไปเยอะบ่
จ้ำเนาะ ขึ้นรถขึ้นฟ้ามันหอมจ้ำ
แน่ด่านพรมแดนด่านพรมแดนท่าเรือจังหวัดบึงกาฬครับ เอาของ ลงกัน ลงเลยเพราะมันยังบ่เปียก
ได้จอดรถจอดรถจะทางริมน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยืนท่าทีนะยืนท่า
นี่มาแล้ว
ที่ไปเปิดประตูไว้แม่เท่าเด้อหรอ ไปเปิดประตูไว้เท่า เปิดประตูไว้แม่เท่าเด้อ เปิดเปิดเปิด เปิดให้แง้ง โอเค เปิดนะ โอ้มาฮอตบึงการฝนตกแห้งเลยพี่น้อง เมื่อกี้นี่ยังบ่ตกแห้งปานใด มาฮอตพี่ตกแห้งเลยอู้ขายเอาที่น่ะ ที่ที่ขา ขี้ตมขาบักล่าน่ะ มาพี่เร็ว ขาบักล่าขี้ตม ยืนนี่ยืนนี่บังขาขี้ตม <coughs> มึงมึงเหยียบกระเป๋าหัวเท้า
เดี๋ยวพ่อเอารถไปจอดนี่กันเนาะ
ยืนยืนยืน มันจะตกลูก ในท่งขาด เอาออกเลยเลยเอาท่งห่อเลย
นี่จะอื่นมากัน
เดี๋ยวสมค่า ที ไปน้ำไม่เท่าป่ะนี่
ไปบ่
ไปน้ำเท่าบายบายไหม หือ เออถ้าพอเอาของลงกันเดี๋ยวพอขึ้นมาอุ้ม
อ๋อพ่อพ่อเอาอันนี้ไปส่งไม่เท่ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพอขึ้นมาอุ้มเดี๋ยวพอขึ้นมาอุ้มท่าอยู่นี่ก่อน
เมื่อละ ให้เด้อ
เดี๋ยวพอมาอุ้มบักลา เอาของไปส่งเดี๋ยวพอขึ้นมาอุ้มยืนท่านี่นั่งนั่งลง นั่งลง กำลังขนของลงไปส่งอยู่เรือ ฟังทางพุ่นกะ ลุงทอง อ้ายน้องปิ้นกำลังมารับ เรือออกแล้วก็ โทรบอกเพิ่นแล้วถอยรถลงมา พอขึ้นมารับเนาะ
เจ้าของคนบ่อยู่จักคนแล้ว
มักลาอยากไปบ่ลูกบ่เออยืนท่าเดี๋ยวพอมารับ เงียบได้บ่ให้หันหน้ามา หันหน้ามาเบิ่ง เอ้ยอย่าให้แม่ล่ะ
เราลืมเราย่างไปพุ่น
พอขึ้นมารับอยู่พุ่นดิ
อ๋อ
โอ้น้ำโขงขึ้นหลายค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ
เอามาแล้วมะ
เต็มฟังเลย จังบ่ได้ย่างไก่ น้ำโขงขึ้นหลาย
เอาพ่ออุ้ม
พุ่นน้ำโขงหลายแฮง อืมสิไปใส่โหล
ไม่ได้ไปแต่ถ่ายที่เอาก็ยังไป
ฮับพี่เอากัน
ให้พี่เอากัน เด้อคำถามไหมถามบ๊ายบายไหม
ฮับพี่เอากัน บ๊ายบายเท่าซะ
บ๊ายบายเถอะ เออเถามาหาไม่เด้อ
เดี๋ยวเอาทีฮับพี่เอากันเด้อ
เถามาหาไม่เด้อนะ
เอาทีฮับพี่เอากันเด้อ เอาอย่าอมมือไม่เคก็
ครับเถามาหาไม่เด้อ
เออ บ๊ายบายเด้อ
ไปเถอะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวจะไปหาไอเอ็มหาตุ๊กตาเด้อ โอเคไหม โอเคโอเค
โอเคโอเค
โอเคไหม
อู้เหงื่อมาเลยครับ
ตอนนี้หนังทาเหงื่อออก โอ้น้ำโขงขึ้นหลายค่ะคนนะ เต็มฟังเลย นั่งท่าออก อันใหญ่ไปบ่ ไปน้ำเท้าบ่
ครับ ยังไปเขาเขียวยังไปเนาะ เอาตามาเมื่อกี้นี่ ฮะ
บายบายเท้าแล้ว
เอาตามาเลยยังไปไหม
บายบายเท้าแล้ว จุ๊บจุ๊บ
ไป รถมาจอดเนี่ยบ๊ายบาย บ๊ายบายซะ
บายบาย
บาย
บายบา
บายบาย
ยบาย เมื่อแล้ว
มาเฮาพอดีรถจอด
จอดตันทางเพิ่น
ตันทาง
เฮ้ย
อุ้ย
ทั้งทั้งทั้งคุณลุงทองคุณถาครับอยู่นะครับน้อง
ทางฟังคุณ
ไปเอา
ไปกลับบ้านกัน เข้าเขียวเจอกันที่สปปลาว
ครับเขาเขียวจัง พาไปชมบรรยากาศ ไปครับ
เนี่ย
เสร็จสิ้น
กลับบ้านกันครับ
นาที
บ้านกันครับ
ผู้เฒ่าขามาหาหมอมาเล่น สองสามมื้อนะครับมาส่งเพิ่นเขาแวะพาเพิ่นซื้อของ ใส่แล้วก็มีของกินของต้อนเมื่อฝากตุ๊กตาครับ กลับครับ นี่แหละครับการขามไปขามมากอะ ถ้าพูดกับลุงท่องมาถาครับ ทั้งพี่กะ นี่
มึงไม่เห็นเลย
ผมนะครับมีน้องปิน อยู่ทั้งพี่อยู่
จะไม่ถามอีกเด้
กลับเป็นหน้าที่ของลูกเขยลูกสาวนะครับดูแล
จะไม่เพิ่นถามอีกเด้เคยให้ไปใส่เพิ่นคือบ่เห็น
พ่อแม่เมียกับพ่อแม่เจ้าของครับเฮ็ดน้ำกะ
เอ้ย
ไปกลับโค้งน้องนาเฮาครับบัดนี้ ผู้ใดยากผู้ใดบ่สะดวกกะ บ่มาครับผู้ใดสะดวกกะ ส่วนเอากันเบิ่งเอากันพี่น้อง
เพิ่นอยู่ไกล เคยไง
ไปกับโคกหนองนาของเราครับ ขายใหญ่ครับ เลโก้
แล้วก็เลยเหรอ
เลโก้ สู้ๆ
ชื่อ
สวัสดีครับ
ครับผมเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้เก่งมากเลยสบายดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาจากโรงเรียนบ่
แมน
กลับมาจากไปส่งพ่อกับแม่มา น้องที่เอาเลิกพอดี วันนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศโคกหนองนายามมื้อแลง โอ้เฮ็ดหยังหั่นน่ะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดครับมาจ้ะ
สิบเอ็ดครับได้หลายบ่
เออ ว่ามานักเลงเลยสิบเอ็ด เป็นครับผมจ้ะ
ได้หลายบ่ได้หลายบ่
แต่ทำความเคารพกัน
ทำความเคารพ พุ่นน่ะ ได้ยักโตแล้ว พุ่นน่ะยักจับ ได้บ่ได้บ่ โอ้คือสิได้ปลาคอใหญ่แท้ ของน้อง
หมุนหมุนหมุน
ของน้องยานเอ้ยจับ
หมุนหมุนหมุน ไว้
ตีกันแล้ววันนี้
เฮ็ดกันเฮ็ดกัน
ตีกันแล้ววันนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพอเฮ็ดมานี่มันเบิดละ เฮ็ดแล้ว
ถ้าพอเอาปลาก็หนัดคล้องมาเห็นบ่น่ะ ยืนอยู่ดีๆเด้อเอาทีเด้อ บรรยากาศยามมื้อแลง
ไหนที่เอาเฮ็ดเราจะบ่ลายยังเฮ็ด
อ่ะที่เอาเฮ็ดเบิ่งเด้อเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
ที่เอาเฮ็ดก่อนเปลี่ยนกัน
หมุนเร็วๆ โอ้กบอีหยังดำน้ำพรวดๆอยู่บัดนี้
มาบัดนี้มาที่เฮ็ดบัดนี้ เฮ็ดกันสลับกัน
<laughs> มักคักขาใหญ่นี่สิเบ็ด
ฮะ
คันไปเห็นน้ำทางใดนี่สิเบ็ดสิเบ็ดไหมพ่อ ได้บ่ได้บ่ ได้ตัวยังฮะ
พี่หมุนพี่หมุน
บรรยากาศครึ้ม ครึ้มเบิดมือเลยพี่น้องมื้อนี้ น้ำเต็มสระเลย อันนี้เป็นสระเที่ยว ตัวทีตัวเอว
ให้พ่อนี่ฟาด
สระทางกลาง บรรยากาศเฮือนเฮาพูน
นี่มันมาอะไรมันมาหอ
ได้บ่น้อ
หมุน เอ้ยหมุนพี่กับจังหมุน
ให้ซิดเบ็ด
เปลี่ยน
เอ้าสิได้ปลาอยู่บ่นี่
เขาเที่ยวเฮ็ดไหม
โอ้ยโยนลงน้ำได้เอาไหม จะได้ใจหายโยนลงน้ำได้หั่น
ย้อนอย่างนั้นน่ะ
ไปพอ
ถ้ามันติด
มา